สวัสดีครับ ผมดนุสมาร์ทเบรนนะครับจากบริษัทสมาร์ทเบรนนะครับทีนี้ในเรื่องของบริษัทสมาร์ทเบรนของเรานี้นะครับเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการพัฒนาสมองนะครับเราเน้นอยู่ที่เด็กที่อายุตั้งแต่ ห้า ขวบถึง สิบสาม ขวบนะครับดังนั้นเป็นเรื่องของการพัฒนาสมองโดยใช้ลูกคิดเป็นสื่อในการเรียนการสอนและการพัฒนาของเรานะครับส่วนเรื่องของในเรื่องของการเรียนตรงนั้นนี่นะครับเรามีแม้กระทั่งในการเรียนในวันเสาร์และอาทิตย์เป็นลักษณะของวิชาเอ่อเป็นพิเศษนะครับโดยใช้ลูกคิดเป็นสื่อในการพัฒนาสมองของเด็กนะครับตอนนั้นนี้สาขาของเรา สามร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศ ถ้าสนใจสามารถสมัครเรียนได้นะครับติดต่อสอบถามได้สอบทาบสอบสอบถามรายละเอียดได้นะครับกับข้อมูลของเราได้ทุกๆสาขานะครับเบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานใหญ่ของเรา ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง ถึง แปด ครับขอบคุณครับ